สวัสดีทุกท่านครับ เอาหลังจากแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มีนาออกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ บน 563 ล่าง 32 พี่น้องเนาะ ก็หนึ่งในนั้นก็ของปู่ธุดงค์ริมโขงพี่น้องเนาะ ให้มาตั้งแต่ต่องวดก็คือ 63 93 ตรงๆ เลย ตรงๆ เลยครับผม 63 93 แล้วก็โค้งสุดท้ายพี่น้อง ปู่ให้ 65 กับ 63 ครับ ถ้าจับสามตัวก็จะได้ 653 พี่น้อง ถือว่าสุดยอดมากครับ นี่พี่น้อง นี่โค้งสุดท้าย 65 63 ต่องวด 63 ตรงๆ เลยเนาะ สำหรับปู่ธุดงค์ริมโขง เอางวดนี้มาแล้วพี่น้องเนาะ เป็นจังใด ฟ้าวได้ยินได้ฟัง ฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องเนาะ อย่าพลาดกับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้มีโชคมีหมานกับปู่เนาะ ก็ติดต่อทีมงานเข้ามาได้ เพื่ออยากร่วมทำบุญกับปู่เด้อพี่น้องเด้อ เอารอติดตามไปครับผมเนาะ งวดวันที่ 1 เมษาจะเป็นตัวใดครับ กราบนมัสการปู่
ว่า
โอ้ หมานบ่ปู่ หมานบ่
บ่หมานแล้ว บ่ได้ซื้อเนาะ คือต่อใส่เงินนำเจ้าเลย
โอ้ย เอาพี่น้องเอฟซีเอ้ย ปู่คิดต่อนำว่าซั่นเด้อ บ่แม่นเขาสามตัวบ่ปู่
เขาลอตเตอรี่อัน ซุมแต่ลอตเตอรี่แม่น เลขใต้ดินบ่กล้าซื้อ
โอ้ เห็นปู่ส่งมาให้คือ 63 นะปู่เนาะ
เนาะ
63 ตรงๆ พร้อม ให้มาต่องวดกับ 63 93
ไอ้บ้านนี้เขาเจ้าก็ถืกหลายอยู่เด้ ถืกคนละ 200 300 เงินเข้าบ้านนี่หลายแสนอยู่
โอ้ เงินเข้าบ้านหลายแสนเลย
แต่ว่าหินมาถวาย 200
<laughs> เอา โค้งสุดท้ายปู่ให้ฟันมา 63 กับ 65 คันมันจับใส่กันก็คือ 563 ทันทีเลย
แม่น
สามตัวแตกเลยดิปู่
สามตัวนั่นแหละ ใบลอตเตอรี่ก็โอ้ย
กองอายะ
สาม
563 นี่กองอายะ
เออ อายะ
เออ แต่ว่าจักสิไปขึ้นเงินไสแม่นบ่ปู่
เออ
โอ้ 63 พี่น้อง ให้ต่องวดเลย 63 93 เนาะ
นี่ก็สิบ่แม่นได้อยู่บ่ เอฟซี
เอฟซีโชคหมานบ่เนาะปู่เอ้ย เนาะ
โยมพุ่น เราเคยซื้อหลาย มันก็มาให้ที่ต่องวดพุ่นเด้ เราไป
แม่นครับ ปู่ให้ต่องวดพุ่นละ
เออ บัดว่านี่ว่า เขาปิดบ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะ โอ้ย ข่อยหมดกำลังใจ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โยมมันชลบุรีก็ว่าซื้อแต่ล่างพะนะ
เออ
ข่อยให้ติดต่องวดเนาะ
แม่น
อันอยู่เทิงศาลานี่ อยู่เทิงศาลาวันพระ ข่อยก็ย่างบอกเลยแหละว่า อันขี้ดินทรายเต็มหูข่อยแม่นบ่ ขี้ดินทรายเต็มหูข่อยนี่ข่อยตี 63 64 ข่อยตี
ครับผม
แต่มื้อต่องวดเลย โยมก็ไปซื้อ ว่าซื้อคนละ 5-6 พัน บัดว่าถืก ว่าถืก 200 วะนะ
เออ เอามันธรรมดา ปู่เพิ่นพอท่านได้ยึดหนี้ยึดสินติ
เออ เพิ่นนี่ซื้อบ่ เพิ่นนี่ซื้อเลขดังมาได้ใส่ในหมู่ เพิ่นนี่ซื้อ
เอา ก็ซื้อก็ถือขั้นตัวปู่
เออ
63 ก็ออกตรงๆ มานั่นไหม
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
นอกจากเจ้าจะไปซื้อล่าง
ฮอดพระพุ้นแล้วโทรมาเอานำเนาะ
โอ้ บ่ว่าตาพระตาซี่ติปู่
โอ้ย โทร บัดเพิ่นเอาไปปล่อย เพิ่นก็ได้หลาย ได้เงินใช้
โอ้
ข่อยละนั่งซอรออยู่
เอาผู้ใดมีโชคมีหมานติดต่อทีมงานเข้ามาพี่น้องเนาะ เพื่อได้ค่าน้ำชากาแฟเนาะปู่เนาะ เอา พระธุดงค์ริมโขงพี่น้องเข้าอีกแล้ว 65 เนาะ แล้วก็ 63 ฟันไป 563 63 ตรงๆ พร้อม ก็เลยถือโอกาสตามต่อให้ปู่ ต่องวดเลยเด้อนี่ปู่
เดี๋ยวต่องวดติเดี๋ยวนี้
ครับผม
โอ้ย มันคือจังบ่ทันได้แจ้งได้ชัดเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวสิสายบุญมันจะว่า เอาบ่ทันดังก่อนมันจะว่าดิ
เอาแต่ปัญหาไปก่อนเป็นหยังล่ะ
โอ้ย ปัญหาจังได๋ปู่จะว่าปัญหานั้นมันบ่ปองปานนั้นเด้
ติ เอาแล้วจังหวัดนั้นยังเอาอีกเนาะ
เออครับผม เดี๋ยวปู่อันนั้นจัน
เอาหางเดียวไปก่อน
เป็นไงปู่เพิ่นมาเข้าฝันบ่
เข้าฝันแล้ว
ที่จังว่าบ่แจ้งบ่เป็นจังได๋เนาะ
มันบ่เป็นตัวเลขนี่นะ
หือ
มันบ่เป็นตัวเลข
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่น
มันเอากองข้าวมา มีแต่ข้าวสารในกองข้าวแหม
เอ้า เอ้า ถือพายกองข้าวมาให้
เออ ข้อยก็ตีไว้แล้ว ตีไว้สามตัว
โอ้ คืออันแม่ตะเคียนบ่ปู่พายกองข้าวมาให้
แม่น
คือไผ
อยู่สามแยก
ฮะ
อยู่สามแยก ทางพาดคันนี้นั่นน่ะ
โอ้ อยู่สามแยก
เออ สามนี่มันมาสิมาอีกอยู่นี่
สาม ทางสามแพร่งจังซี่บ่ปู่
เออ
โอ้ อ๋อ พี่น้อง
เอาเป็นตัวเลยจี
ปู่ริมโขงครับผม พี่น้องเนาะ
392
ฮะ
392
โอ้
เอาหางเดียวโลด
เออ
เดี๋ยวมื้อหลังจังเอาอีก คันมันนิมิตให้มันคืนวันเสาร์ก่อนแหม
เอามันเป็นเลยปู่
คืนวันเสาร์มันสิแม่น แต่ว่าต่องวดก็แม่นดอกวะ
โอ้ คืนวันเสาร์จะแม่นพร้อม
เออ
โอ้
392 หางเดียวละไปก่อน แม่นบ่
เอาปู่ตีเป็นสัตว์ติครับ
เออ
คือ
กองข้าวสองกองเด้
เออ มีสองกอง
เออ แล้วมันสิบัก 997 อีก มันสิมาดูแท้ บักหมดปีบ่
เออ 997 ถืกอยู่เพราะปานนั้นติปู่
เออ มันกองสองหน่วยเด้
เอาเขาเจ้าพายกองข้าวไว้สองหน่วย
เออ แล้วก็จกข้าวออกมามีแต่ข้าวสาร ก็เลยตี 392
ที่เบอร์ 1 มาให้ติ
คือบ่หนึ่ง คือเป็นข้าวสารแท้นี่
โอ้ พายกองข้าวเอา มีแต่ข้าวสารอยู่ข้างใน
ตัวหมวดว่ามันเห็นแห่ผ้าป่าเข้าวัดถึงเมื่อปีเลย คนเข้าวัด คนก็ว่า โอ้ เลขหลวงปู่ที่เข้าแล้วเนี่ยพะนะ
ครับผม
มันก็เข้าอยู่ดีแล้ว ไปบิณฑบาตบอกเพิ่นหมด
โอ้
คนถืกหลายอยู่ เงินเข้าบ้านนี่หลายอยู่
โอ้ เงินเข้าบ้านทุกหลังคาเฮือนเลยแม่นบ่ ขนาดว่าเลขดังเขาเจ้ายังหาซื้อได้อยู่แม่นบ่ปู่
โอ้ย บอกติดต่องวดเนาะ เขาเจ้าก็ไปทำซื้อแล้ว บอกบ้านนี่ พอบอกปุ๊บเพิ่นซื้อเลยเลย
งวดเลยบ่ต้องถามมื้อสุดท้ายแม่นบ่
บ่ต้องถามกัน นำเลยอย่างเดียว
โอ้
ศรัทธาคือความเชื่อเนาะ คันแม่นข่อยอยู่แถวหนองมอซ้อนี่ โอ้ย ดังขนาดนี้เลยนี่ นี่ข่อยบ่ได้ไป
ลูกศิษย์อยู่ทางนี้แม่นแฟนเต้
50 กว่าปีแล้ว เออ
โอ้
แต่ก่อนอยู่แถวภูเก่านี่ ว้าย
โอ้
เดี๋ยวนี้มันเฒ่าแล้ว ตาบ่ดีแล้ว
เออ เฒ่าแล้ว ไปไสก็ลำบาก
เออ เลยไปยังที่ไปฟังเล่าที่ซักไม้คนเฒ่า
เออ
นั่งสมาธิอยากได้เลขให้โยมนี่ล่ะ เมื่อวานนี่พอโยมว่าซื้อแต่ลางกับว่าผู้หนึ่งว่าบ่ได้ซื้อ
เออ
คนละเมื่อยหมดเลย
ขาอ่อนเลยบ่ปู่
เออ คันเพิ่นถืกข้อยก็ดีใจ
เออ ออกมาแล้ว
มีกำลังใจนั่งเอาเด้อ
ออกมาแล้วเพิ่นเป็นไรต่างว่าติปู่
เออ ลางคนก็ว่าฝันเอา
เออ
ข้อยเลยเกิดเบี้ยนายเลย เกิดเบี้ยแล้ว
เอา มิฉะนั้นไปกลับบนล่างเนาะปู่เนาะ
เออ เออ
อย่ามาว่าซื้อบนซื้อล่างเนาะ ไปกลับบนล่างพี่น้อง
เออ 392 ตัวกัน 997
เออ ตัวนี้ตัวหมานมันบ่ปู่
ตัวหมานตัวนี้ 97 นี่ เอาเลย บอกเพิ่นให้พิจารณาดู เอาไปเสี่ยงดู เออ มันเคยถืก เคยได้ มันก็สิได้ตัว เจ้าที่เจ้าทานเจ้าภาค เจ้าภูมิเพิ่นให้
เอา เนาะ ก็
โอเคไป
ครับผม
มันๆ ให้โยมไปเลย
เดี๋ยวทางช่องสิทำบุญซอยดอกปู่นำดอก พอได้ค่าผงชูรสเนาะ พอได้ค่าหมากค่าผู้
เออ
เดี๋ยวแอดมินจะทักไลน์ไปดอกปู่
อ๋อ โอเค โอเค มันๆ โชคๆ อีกเด้อ
ครับผม ครับผม สาธุสาธุนำกัน
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
โชค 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 โชค
พี่น้องเนาะ ผู้ใดได้โชคได้หมานกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะ นี่ พี่น้องเจ้าก็ฟ้าวไปหาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ท่านได้ตัดให้เนาะ แอดมินเขียนให้แค่นี้ครับ 392 เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ แล้วก็ 997 แต่ว่า 992 แอดมินเผลอเขียนไปเนาะ ก็เลยลงไว้โลด มันก็ 92 992 มันก็บ่แน่คือกันเนาะ เอาสำหรับปู่ธุดงค์ริมโขงครับ เพื่อได้โชคได้หมานนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เอาเป็นกำลังแรงใจครับที่นำทางช่องครับผมเนาะ นี่หาตัวเลขแนวทางให้เนาะ ใครมีโชคมีหมานก็อย่าลืมพี่น้องเนาะ ผู้คนให้แนวทางเข้ามา เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม เนาะ สวัสดีครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ